เปลี่ยน feel มาที่ข่าวหวานๆกันบ้างดีกว่าต้อนรับเดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ เริ่มต้นกันกับปอยตรีชฎากันก่อนเลยนะคะ ที่เตรียมควงแฟนหนุ่มนะคะ นักธุรกิจเข้าพิธีวิวาห์ค่ะ รักหวานชื่นมานานนะคะล่าสุดสาวปอยตรีชฎาก็เตรียมจับมือแฟนหนุ่มนักธุรกิจโอ๊คภัควาเข้าพิธีวิวาห์แล้วค่ะ โดยมี Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพสาวปอย มาลองชุดเจ้าสาวแบบพื้นเมืองชาวใต้ พร้อมกับเครื่องเพชรนะคะ แถมยังเขียนแซวอีกว่าปอยกับโอ๊คมาลองเครื่องประดับที่จะใช้ในงานแต่งงาน ลองจนโอ๊คเนี่ยนั่งซึม ถามว่าเป็นอะไรเขาบอกเมาเพชรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวต้องรอสาวปอยเนี่ยออกมาเปิดเผยฤกษ์แต่งที่แน่ชัดกันอีกทีค่ะ ส่วนด้านนักแสดงหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์ก็ชื่นมื่นสุดๆเลยนะคะ ได้ควงแฟนสาวนอกวงการเข้าประตูวิวาห์แล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานถึง 6 ปีค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายและก็เป็นกันเองนะคะ มีเพียงคนในครอบครัวและก็เพื่อนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ค่ะ